I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice.
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่เตียวเซียนกันนะครับทุกคน แต่ว่าคลิปเนี่ยผมจะมาสอนการเล่น mage ขาตายใน patch ล่าสุดนี้นะครับ เพราะว่าพวก mage ขาตายเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นยากใน patch นี้นะครับ ตัวพิ้วๆตัวกระโดดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วตัวที่ฆ่า mage ขาตายเนี่ยมันก็เยอะขึ้นมากๆ อย่างเช่นอ้อยแล้วนะครับหนึ่งตัวนะ mage ขาตายไม่ชอบอ้อยแล้วนะครับ และผมก็จะมาสอนการเดินเกมของ mage patch นี้ด้วยนะครับ สอนเล่นเตียวเซียนเทคนิคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดักพุ่มการแช่ยังไงให้มันโดนให้มันเปลี่ยน fight ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดไว้ในคลิปนี้นะครับ โอเค และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมรูนพลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับผมสำหรับเซตเนี่ยก็จะเป็นเซต damage เลยนะครับ จะไม่ได้ออกตัดเลือดนะครับผม เพราะว่าผมต้องการ burst damage ชุดเดียวตายนะครับ เพราะว่าตอนที่เตียวเซียนมันแช่ได้เนี่ย มันไม่มีโอกาสที่จะให้ฝั่งตรงข้ามได้เถียงอยู่แล้วนะครับ แช่ได้ burst ให้ตายไปเลยจบๆนะครับผมมันจะง่ายกว่าไปเล่นตัดเลือดนะครับ เพราะเล่นตัดเลือดเนี่ย damage มันจะน้อยนะครับมาเราเปลี่ยนตัดเลือดมาเป็น Evil Secret เนี่ย damage มันจะหนักมากๆเลยนะครับ ส่วนเรื่อง boost เนี่ยถ้าฝั่งตรงข้าม ซี ซี เยอะก็ boost กัน ซี ซี นะครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยตัว ซี ซี น้อยแล้วคิดว่าเราเนี่ยสามารถหลบ skill ได้ไม่โดน skill ง่ายๆเราก็ออกเป็น boost เจาะเวทนะครับ เพิ่มความแรงเข้าไปอีกนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับเซตไอเทมรูนพลังแฝงนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปผมเนี่ยลงทุกเช้านะครับเจ็ดโมงของทุกวันนะครับผมฝากมาด้วยนะครับ โอเค ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นเตียวเซียนใน patch ล่าสุดที่เพิ่งอัพเข้ามาใหม่นี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม solo rank นะครับอยู่ที่ประมาณคอน เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ดาวผมจำไม่ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผมก็มาดูกันนะครับผม mage solo rank แล้วเป็น mage ที่แบบต้องเล่นทีมเวิร์กหน่อยเนี่ยมันจะต้องเล่นแบบไหนนะครับ โอเค แก๊กเราป่วนนะครับ ก็ถือว่า roam คนนี้ก็ดีนะครับ มาช่วยเราเคลียร์กลางนะครับผม mage อย่างเตียวเซียนเนี่ยไม่ค่อยเหมาะที่จะเอามาเล่น solo rank นะครับ เพราะว่ามันต้องอาศัยกับเพื่อนนิดหนึ่งด้วยนะครับ ให้เพื่อนเซตให้หรือว่าเซตให้เพื่อนแล้วเพื่อนต่อ damage นะครับ ผมก็เคลียร์เสร็จเนี่ยผมก็จะดักซ้ายนะครับ หรือไม่ก็เวทป่านะครับผมเนี่ยเขากำลังตีกันอยู่นะครับ ซึ่งเราไปแย่งได้เลยนะครับผมรอ skill หนึ่งเรียบร้อยครับผมก็ได้มานะครับสำหรับ mage ใน patch เนี่ยคือเลือกได้สองอย่างนะครับ ถ้าเคลียร์เลนเร็วเนี่ย เราจะไปเวทป่าเขา หรือว่าเราจะไป ช่วย carry เอามังกรเล็กเลือกได้สองอย่างนะครับ แต่ผมเลือกที่จะเวทป่าเขานะครับ เพราะว่า เขาเนี่ยเสีย punish ไปแล้วเนาะป่าเขาเนาะเราก็ เขาไม่มี punish นะครับ ผมก็เลยจะลัดเขาแบบง่ายๆนะครับผม สำหรับเกมเกมนี้มันเหมาะสำหรับที่จะหยิบเตียวเซียนมาไหมไม่เหมาะนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีทูเลนมีเอเลนดอร์สองตัวเนี้ยจับยากมากนะครับ แล้วก็มีโตโร่เนี่ยที่กด skill สองล้าง ซี ซี เราได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการแช่ของเราเนี่ยจะยากมากๆนะครับผมแต่ว่าผมแบบอยากเล่นเฉยๆนะครับ ก็เลยหยิบมานะครับผมก็ มาดูกันนะครับว่ามันจะยากไหมมันจะเล่นยากไหมนะครับ แต่ผมคิดว่าก็ยากนะครับผม ก็เขาจะไม่มาโดนเราแช่ง่าย ๆอยู่แล้วนะครับ เอาเอเลนดอร์กลับมาก็ขอสักหนึ่งปึกแล้วกันนะเพื่อน โอเมนนะ โอ้โหเราโดนล้อมนะครับคีร่าทำไงดี ผมน่าจะต้องแช่ดัก โอ้โห ไม่ดิเขาไม่เอาผมนะ เขาเลี้ยวกลับไปเอาอ่าคีร่านะครับ ลิงเรามานะครับผม โอ้โห ซึ่งลิง offlane เรามันแพ้โอเมนอยู่แล้วนะ อุ้ย เขาจับติดโล่ผมไปนะครับ โอ้โห ผมก็เกือบโดนนะ ถ้าไม่ใช่เตียวเซียนน่าจะตายไปแล้วนะครับ เอาแบตเตือนนะครับผมไม่เป็นไรก็นวลต่อไปนะครับผม แช่ดัก อึ๊บอีผมแช่แล้วนะ คีร่ามันโดด skill หนึ่งอะดิ แล้วมันทำให้โตโร่เป็นตำแหน่งกับช็อตนี้โดน เราอัด ulti เลยนะครับผม มันโดนแน่นอน โอเค เราได้มาสองตัวเลยนะครับผมก็ แช่นี้ก็ถือว่า fight เปลี่ยนไปนะครับ โตโร่ตายก็คือฝั่งตรงข้ามก็เพ่นนะครับ แทงตายทุกคนก็ต้องหนีนะครับผม ก็โอเค ถึงมันจะทุลักทุเลไปนิดนึง แต่มันก็ผ่านมาได้ดีๆนะครับสำหรับ fight fight แรกเหมือนว่าเราจะได้เปรียบนะครับ ถ้าเกิดเล่น team fight เนี่ยผมคิดว่าโอ้โหก็สูสีนะครับ โอ้โห ผมไม่มี mana ทำอะไรเลยอะเสียดายอะ เราต้องรีบเคลียร์กลางนะครับ โอเค เราเคลียร์เลย สอง skill creep ตายหมดนะครับ เพราะว่าเรามี buff มังกรเนาะ ก็สำหรับทูเรน โอ้โห ไม่ใช่มีโตโร่อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ มันดักสูงมากเลยนะ คีร่าเข้าไปแล้วนะครับผม ซึ่งผม อุ้ยแก๊กดูสวย อุ้ยกดล้าง ขาดผมอีก โอ้โห อย่างนี้ไม่รอดหรือเปล่า แช่ดัก อ่า สวยครับผม แช่สอง อย่างนี้ยังไง โอ้โห ดึงโดนเอลสูด้วย ลิงมานะครับผม เปลี่ยนเกมตุบโป๊ะ เป๊ะ เรียบร้อยครับผม ถือว่า fight นี้เราก็ชนะปีผมแช่สองนะ ก็ ถือว่าเราทำ fight ได้ค่อนข้างดีนะครับ แต่เล่นนอก fight ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะครับผมเมื่อกี้นี้ก็ก่อนตายผมก็แช่สองไปนะ ก็คือแช่ก่อนจากนะครับช็อตนี้ไปเรียบร้อยนะเอ้ย แก๊กรอดด้วยนะครับผม โอเค ถ้าเกิดมีเราอยู่ใน fight นะครับ แล้วเราเนี่ยไม่ตายง่ายๆเนี่ยมันจะป่วนมากๆนะครับ เพราะว่าทั้ง slow ทั้งฝั่งตรงข้ามต้องมาระวังแช่นะครับ แล้วล้าง cooldown patch ใหม่เนี่ยก็คือ เก้าสิบ วินะครับผม ก็นานนะครับ ส่วน skill สองผม cooldown แบบสิบกว่าวินะครับ ก็เร็วมาก โอ้โห ช็อตนี้เดินเข้าป้อมไม่ได้แล้วนะ โตโร่กักในป้อมด้วยนะครับ เราต้องอ้อมนิดนึงนะครับผม ถ้าก็ไปเดินเถียงอย่างนั้นก็คือเรียบร้อยนะ ผมคิดว่าน่าจะเรียบร้อยนะครับ โอเค ตอนนี้คือ fight เกิดกับตรงกลางบ่อยมากนะครับ ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้เดินไปไหนเลย ก็ดีนะครับผมมา คือไม่ต้องให้ผมเดินเยอะ มา คือมา fight กับตรงที่ผมอยู่นี่ก็ถือว่าดีนะครับ เกมนี้เราก็ไม่ค่อยมี combo อะไรมากนะ ก็มี combo กับแก๊กนะครับผม แต่แบบ ก็ยากนะครับ ซึ่งมันจะโดนแก๊กดูดอะไรเงี้ย ก็หาช็อตแบบนั้นยากอยู่นะครับผม ก็โอเคจังหวะนี้คีคีร่าเคลียร์กลางนะครับ ซึ่งเราเนี่ยก็มาช่วย carry เอามังกรเล็กไปได้เลยนะครับผม เอลสูอยู่ในนี้นะครับ โอเคผมไล่ไป โตโร่ออกมา อุ้ยเป็น flick ด้วยเหรอ หรืออะไรวะเนี่ย รอแช่ดีๆนะครับ ปึ๊บแหมก็นึกว่าดึงโดนนะครับผม <laughs> โอเค ค่อยๆเล่นไป อุ้ยโดนช้อน โอเค โหผม skill สองไม่ถึงนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราต้องแช่มันพุ่งอีก อ่ะอย่างเงี้ยตีเลย เรียบร้อย สวยฮะ โอ้แช่แบบแช่ไม่โดนเลยนะผมเนี่ย แต่ skill หนึ่งโดนนะ <laughs> skill หนึ่งต้องโดนอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่โดนนี่ยุ่ง โอเค เราน่าจะต้องถอยก่อนหรือเปล่านะครับ ผมผมฝาก damage ไปนิดนึงแล้วกัน เพราะเอดอนเหมือนจะปิดเรานะ ตาย เรียบร้อย ยังไง ช็อตนี้ กันบนได้ไหม ผมว่าน่าจะกันได้อยู่นะ โอเค ลิงดักนะครับผม ลิงนี่ดักตูเลนได้อยู่นะครับ โอเค เกมนี้ผมจะขึ้นเป็นเจาะเกาะมาอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ จะเอามาฆ่าพวก carry เขานะครับผม ก็ต้องการ damage เนาะ โอ้ไอโตโร่มันปลดเกาะผมอีกแล้วนะ น่ารำคาญอยู่นะครับสำหรับไอโตโร่เนี่ย คือเราจะแช่ก็แช่ยาก พอเราจะแช่มันกด skill สองอะไรแบบนี้นะครับ ผมจะลองดักทูเลนดูนะครับ ไม่รู้จะดักได้หรือเปล่านะ อ่า สวยครับผม เรียบร้อยไป ก็คือแบบ แช่ได้คือตายนะ <laughs> บอกเลย จริงๆช็อตเมื่อกี้นี้ไม่ต้อง ulti ก็ได้นะครับ แต่เอาชัวร์นะครับผมเผื่อมันจะมีคนมาซ้อนแล้วก็รีบ burst ไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปกัก ulti มากนะครับผม จริงคือคือสองแช่ตายนะครับ แต่แบบเอาชัวร์ ulti เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวขึ้นอ่า เจาะไม่ใช่สิ มงกุฎต่อเลยนะครับ เน้น damage ไปเลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย ถามว่ามันมีตัวเด้งเลือดไหมมันมีนะครับ แต่ว่า อ่ามันไม่ได้เด้งเยอะขนาดนั้นไม่เหมือนแบบฟอเรนติโนแล้วก็ลิปโป้อะไรประมาณเนี้ยมันก็มีเอเลนดอร์นะครับที่มีดูดเลือดนะครับแล้วก็มีโตโร่ที่ใช้ skill สอง เด้งเลือดนะครับแค่นั้นสองตัวนะครับโอเมนเนี่ยถ้าไม่ออกทารอนก็ไม่ดูดเลือดนะครับผม ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัดเลือดนะครับผมจะลองดักดูเหมือนเดิมนะครับว่าจะได้หรือเปล่า โอเคเขาเช็คนะครับผมก็ดีนะทำให้เขาแบบระแวงไปนะครับก็เดินไป gank ไหนไม่ได้ก็ถือว่าเราปิดตูเลนไว้อยู่ตรงกลางนะครับ ยิง ulti มาและยังไงผมก็ต้องกลับอะดิทรงเนี่ย รีบมาเติมไฟข้างบนเฮ้ยผมแช่ไปแช่สองแต่ ไม่ถึงตูเลนนะ ulti นะ แต่ได้โอเมนแต่ผมมี flick ก็เด้ ตี ตีแบบ auto attack ไปนะเพื่อน <laughs> ได้ Evil Secret มาแล้วนะครับผมก็จะแรงมากๆแล้วนะเอาเพื่อนเรากดยอมไหมอะ ตายแล้วคือ ก็คือถ้าไม่มีผมอยู่เนี่ยเพื่อนก็จะแบบไม่ค่อยมีซีซีป่วนเขานะครับเพราะเพราะดูจากฮีโร่ฝั่งเรานะมีแค่แก๊กเลยนะครับผม กำลังจะขึ้นมงกุฎเวทชิ้นต่อไปนะครับ ปึกเรียบร้อยนะเอเลนดอร์ไปนะ แช่โดนนะครับแล้วก็ ulti ไปเลยนะครับผม โอ้โหถึกจัดเลยนะแต่ก็เลือดหายไปเยอะนะครับ แช่ล้อเนี่ยคือเขา skill สองหลบไปได้เห็นปะโอ้โหเขาต้องเสียล้างนะ <laughs> คือมันมีล้างสองมันมีล้างแบบสองชั้นน่ะมันมีล้าง skill สองแบบที่ไม่โดนซีซีอีกแล้วแบบพอมันโดนแช่แข็งอะผมก็อุตส่าห์แบบรอล้างกันหมดแล้วผมก็แบบ วางอะนะมันก็ยังมี item ล้างอีกนะครับผมก็คือแบบก็ต้องปล่อยให้รอดนะครับ ผมน่าจะสองแช่ไปเลยนะตั้งแต่ตรงนั้นนะครับไม่น่ารีบแช่สองร้อย ulti เลยนะไม่งั้นมันน่าจะตายตั้งแต่หน้าป้อมสองแล้วนะครับผม เมื่อกี้นี้รีบไปหน่อยนะครับคิดว่ามันจะแรงกว่านี้นะครับ เกมเหมือนจะเริ่ม ก็ไม่ได้ได้เปรียบมากนะครับ ผมก็นึกว่าจะได้เปรียบนะก็ก็ไม่นะครับเพราะว่าป้อมเราโดนไปเยอะมากนะครับ ยังไงเพื่อน อ่าถ้าเราอ่าสวยถ้าเราได้โอเมนตรงนั้นผมกำลังจะบอกนะถ้าได้โอเมนตรงนั้นเนี่ย มีโอกาสที่จะได้ป้อมบนนะครับผมซึ่งไอโตโร่เนี่ยมันเดินมาสแกนขวาแล้วนะครับซึ่งเราเนี่ยเดินซ้ายเลยนะครับ ก็ผมจะบอกเทคนิคการแช่ของเตียวเซียนไปไว้นะครับผมถ้าเกิดเราเจอตัวล้วงถ้าเพื่อนเรากำลังจะโดนล้วงเนี่ยเราก็แช่เพื่อนเรานะครับหรือถ้าแบบเจอเขากำลังโถมๆเข้ามาเนี่ยเราแช่ไปเลยแช่มั่วๆไปเลยแช่ดักทางแช่อะไรก็ได้ แบบมันต้องโดนสักแช่นะครับอย่าไปแบบลังเลที่จะไม่แช่นะครับแช่ไปเลยนะครับผมต่อให้โดนเพื่อนด่าก็ช่างหัวมันนะครับเราคือคือเราจะแช่ทำไมอะ <laughs> ผมก็นึกว่าจะโดดใส่ไฮยาเตะนะแต่โดนไปนะช็อตเนี้ยเรียบร้อยครับผมก็คือถ้าไม่มี skill สองก็ตายนะไอโตโร่เพราะว่ามันเป็นเป้านิ่งนะครับ พอ skill สองหมดเนี่ยถ้ามันไม่พุ่งหนึ่งต่อเนี่ยมันโดนแช่แน่นอนนะครับ ก็เดินตามแก๊กก็ได้นะครับผม อ่าผมก็นึกว่าได้นะครับ เอลสุเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบเตียวเซียนเท่าไหร่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเวลาที่เดินซูมเนี่ยเราเดินเข้าไปกดดันได้นะครับทำให้เขาเลิกซูมได้นะครับผม ก็ผมจะขึ้นสมุดเลยแล้วกันนะครับ เน้นความแรงไปเลยนะ เอาแบบขอ skill หนึ่งทีเดียวครึ่งหลอดอะไรพวกเนี้ย พวกเอลสุเอเลนดอร์ทูเรนอะไร skill หนึ่งทีเดียวครึ่งหลอดไปเลยนะครับ ก็ทดแทนในการที่เราแช่ ถ้าเกิดเราแช่ไม่โดนนะครับ ก็เน้น skill หนึ่งให้มันแรงๆไปนะครับ แต่พวกนี้เป็นพวกแท้งนะครับผม ก็รับไปดีครับผม อ่า มันกดล้างแล้วนะ มันกดล้างแล้วนะ ผมแช่อีกหนึ่งดอกแล้วกด ulti ทำไมมันแช่ไม่โดนวะช็อตเมื่อกี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่เป็นไร เพื่อนเราเข้าไปฆ่าเอลสุมานะครับผมช็อตนี้แช่สองไปดิครับผมแล้วไฮยาเตะก็ลำสวยจัดช็อตนี้ แต่ว่าเราจะได้ป้อมกลางหรือเปล่านะครับ ซึ่งเราไม่มีแท้งนะ แต่ว่าเรามีคีล่านะครับ คีล่านี่น่าจะตีป้อมให้เราได้นะครับผม โอเคสวยเลย ผมแช่เล่นๆไปนะครับผมไม่มีอะไร ก็ถอยนะครับผม โหอยากได้บูตัวนี้จังนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับไปเอาที่บ้านแล้วนะ <laughs> เราบอกเพื่อนไปแล้วนะครับ ว่าฉันต้องการ buff นะครับผม ก็สำหรับตัวเตียวเซียนนะครับ ถ้าเกิดมันแช่โดนสัก fight สอง fight เนี่ยคือ fight นั้นเนี่ยแทบจะชนะไปเลยนะครับ ถ้า fight นั้นเราแช่ได้นะ แช่ได้สักตัวสองตัวเนี่ย fight นั้นคือแทบจะชนะไปเลยนะครับผมก็ อืม ถ้าเกิดกดโซโล่เนี่ยก็พยายามดูฮีโร่ของฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามมีแท้งเยอะๆ fighter เยอะๆเนี่ยผมคิดว่าเตียวเซียนเนี่ยค่อนข้างเหมาะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาล้วงๆเราเนี่ยแล้วเตียวเซียนเนี่ยมันแค่ยืนอยู่ข้างหลัง แล้วก็รอแช่ skill สองให้โดนนะครับ มันก็น่าจะง่ายขึ้นนะครับผมในช็อตนี้ตรงข้างล่างมีบวกนะครับ เราแช่ไปไม่โดนนะครับ เพราะว่าเขาก็โดดออกนะครับผม ถ้าถ้าถ้าเราเจออ้อยเนี่ยคืออ้อยเนี่ยคือชนะทางเตียวเซียนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ มันชนะทาง mage ขาตายแทบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวอ้อยนะเอาแช่ดัก อ่า แช่ไม่โดน โอ้โหหนักจริงช็อตนี้ ถ้าผมแช่ตรงหน้าแก๊กนี่ก็คือจบไปแล้วนะ ผมผมขยับไปหน่อยนะ ผมก็คิดว่าเขาจะแบบเออมี skill หนึ่งเถียง หรือว่ามีเดินออกเถียงนะครับ แต่มันไม่นะครับผมก็เขาค่อยๆเดินออกนะครับ <laughs> ก็นั่นแหละนะครับผม เวลาที่จะหยิบเตียวเซียน solo rank เนี่ยก็พยายามดูนะครับว่าฝั่งตรงข้ามมีขาตายเยอะหรือเปล่า ถ้ามีแต่ตัวพิ้วๆผมผมว่าไม่ควรหยิบนะครับ มันจะเล่นยากมากๆ แต่เกมเนี่ยตัวพิ้วมันก็มีแค่สองตัวนะครับ นั่นก็คือ ทูเลนกับอาเอเลนดอร์นะครับ ผมก็เลยกล้าหยิบมาเล่นนะครับ เพราะว่าสองตัวเนี้ยคือมันโดน skill หนึ่งเราแรงนะครับ ต่อให้มันแช่ไม่โดนอ่ะมาโดน skill หนึ่งเราแรงนะครับสองตัวนี้ แช่ดักเป็นหนึ่งทีเนี่ยเห็นปะ skill หนึ่งเราแรงนะ เรายืนกลาง ulti แบบเอาให้มันชนะ fight ไปเลยนะครับผมจ่าย damage แบบสุดๆ แล้วก็ฝากเพื่อนด้วย จบเกมให้ได้นะเพื่อนไฮยาเตะ นายฆ่าคนอย่างนั้นเหรอ ตีป้อมไหม เค <laughs> ก็จบไปนะครับผมสำหรับแนวทางการเล่นเตียวเซียนใน patch ล่าสุดนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนมากๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะได้ เอ็ม วี พี หรือเปล่า แต่ว่าเกมนี้ผมมีตายไปช็อตล่าสุดเมื่อกี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ เอ็ม วี พี นะครับ ก็จริงด้วยครับผม แต่ว่าได้เหรียญมาปลอบใจแทนนะครับ ก็ยังดีนะครับ เหรียญที่ผมคิดว่าได้ยากกว่า เอ็ม วี พี อีกนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเทคนิคการเล่นเตียวเซียนใน patch ล่าสุดนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ